ตอนแรกๆห้าปีที่แล้วอะพี่บิ๊กเริ่มอะไรยังไงบ้างฮะตอนนั้น
ปลูกดอกไม้เรามีโครงโรงเรือนอยู่แล้วนะครับ เราไปเจอต้นวานิลาที่เขาอยู่ในป่าที่เขาปลูกอยู่ในแปลงพื้นที่ป่าเนี่ย เราจะเอามาลงปลูกในนี้มันไม่เข้ากันเพราะที่นี่ไม่มีป่าเลยนะครับ
อืม
ก็เลยพยายามดัดแปลงเอาโรงเรือนปลูกเบญจมาศเนี่ยเอามาปลูกวานิลาให้ได้ โดยอย่างแรกที่เราจัดการก็คือจัดการสภาพแวดล้อมก่อน ให้มันเหมาะสมกับการปลูกวานิลา วานิลาเขาเป็นกล้วยไม้เป็นประเภทเถาเลื้อยนะครับเขาจะต้องอาศัยต้นไม้ใหญ่ในการเจริญเติบโต
ครับ อืม
ที่นี่ผมก็เลยให้เสาปูนนะครับแทนลำต้นต้นไม้ใหญ่
แต่ลำต้นต้นไม้
แล้วก็ให้สแลนข้างบนแทนร่มเงาต้นไม้
ครับ
นะครับ จากนั้นเราพ่นความชื้นครับด้วยละอองสเปรย์นะครับเพื่อให้ความชื้นทดแทนความชื้นที่ในป่า
อ่า
จากนั้นที่วัสดุปลูกที่พื้นด้านล่างเนี่ยเราก็เลี้ยงเหมือนกล้วยไม้คือใช้เปลือกมะพร้าวไปเลย
เปลือกมะพร้าวอ๋อแล้วตอนแรกตอนนั้นเป็นยังไง
ครับผม ครับ ตอนแรกเราไม่ค่อยมีเวลามาดูแลด้วยเพราะว่าเราปลูกเพื่อเป็นการทดลองกะว่าถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมันแค่นี้นะครับ
อ่า
ปรากฏว่าที่ลงปลูกที่เนี่ยมันโตได้ดี
อ่า
ยอดก็ใหญ่ต้นอวบนะครับ มันก็เริ่มเจริญเติบโต เราก็รู้สึกว่าเอ้ยขนาดเราไม่มีเวลาไปดูแลมันนะ มันยังโตให้เราได้ ก็เลยรู้สึกว่าปลูกง่าย ก็จากนั้นก็เลยเริ่มขยายครับเป็น
ครับ
สองร้อย ต้น เป็น สี่ร้อย ต้น เป็น แปดร้อย
อืม
ต้น จนในตอนนี้พื้นที่ประมาณ สี่ ไร่ที่เราลงไปปลูกครับ อยู่ประมาณ สามพัน กว่าต้น
สามพันกว่าต้นเลย
ใช่ครับ
ก็คือเมื่อกี้เหมือนมีเทคนิคเล็กๆที่เมื่อกี้ทางพี่บิ๊กบอกคือเหมือนเราพยายามจำลองสภาพแวดล้อมให้มันเหมือนอยู่ในป่าที่มันวานิลาขึ้นจริง
ใช่ครับ